Gojo moveset test แมปที่เอาพลังของ ห้า ตัวละครนี้ไม่นับฮาคารินะครับ เพราะว่าฮาคาริมันเสียตังค์ มาสู้กัน คล้ายๆแมป Battleground อะครับ จังหวะนี้แถวนี้มีคนเยอะดีเลยใช้สีม่วงไปเลย เหลือแค่คนเดียวเลย จากสี่ห้าคน ใช่ไหมใช่ไหม เราไปหาคู่ต่อสู้คู่แข่งกันเลยดีกว่า จังหวะนี้เห็นเป้าหมายแล้ว ใช้ธนูไฟเลย เพราะว่าธนูไฟ one hit kill นะครับ คิดจะหลบอยู่หลัง dummy เหรอเปี้ยง อ้าวไม่โดนอ่ะเสียใจมากเลย ไม่เป็นไร เออใครยิงสีม่วงมาเนี่ย ว้าว มีคนยืนอยู่ตรงนี้สองคนใช้สีแดงเลย อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ เขากลางนะเขตว้ายหลบไม่ทัน จังหวะนี้ต้องวิ่งหนีสุดชีวิต เฮ้ย มีคนกลางสองคนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอ้ย กระโดดไม่ค่อยขึ้นนะอ้ออ้อเดือสีแดงอ่ะโดนดูดอ่ะโดนอะไรไม่รู้จะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยจะตายแล้ว นี่ไงกลับออกมาแล้วก็ใช้สีม่วงเลยเมื่อกี้ทำอะไรหืในคนนี้ทำอะไรกลางระเขตใส่เหรอ เอามีคนทำอะไรเนี่ย ต้องรีบเปลี่ยนตัวละครดีกว่า เอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกใช้ตัวนี้ไปแหละยิงสีแดงเลย ยังรอดอยู่ใช้สีฟ้าแล้วก็ต่อยเออยังไม่ตายสีแดงอีกรอบนึงไม่โดนครับเออยิงว่าว ไม่เป็นไรก็ยิงอีกทีนึงเปี้ยงตายเป็นที่เรียบร้อย และผมก็จะตายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปฟื้นฟูพลังชีวิตเราก่อนเลยดีกว่า จังหวะนี้ผมก็ฟื้นมาได้เต็มหลอดเลยนะครับ ถ้าจะฟื้นพลังชีวิตให้ ไปที่ตัวละครที่ชื่อว่ายูนะครับ แล้วก็ใช้ skill สองการซ่อมแซม แค่นี้มันก็จะฮิวเลือดให้แล้ว ผมแนะนำนะครับ อย่ากางอาณาเขตเลย อาณาเขตของโคโจมันแบบ ใช้เวลากางนานและถ้ากางไม่โดนก็เสีย skill เปล่าและเสียเวลาเปล่าด้วย มาใช้ skill ลูกไฟธนูดักคนกัน เปรี้ยง ตู้ ระเบิดตาย easy อุ้ยมีคนใช้เอ่อธนูไฟเกือบโดนผมแน่ เอาสีม่วงไปกิน เฟรียง ต่อยอีกราย อ้อและสมมติมีคนกลางอาณาเขตของ ตัวอะไรก็ตามถ้าเราใช้ skill ที่มันมีแอนิเมชันนาน เราก็จะไม่ได้รับผลจาก อาณาเขตนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ไม่ใช่แค่อาณาเขต skill ต่างๆก็ด้วย เนี่ยผมใช้สีม่วงและคนนี้เขาใช้ skill เพื่อ ให้ตัวเองไม่ได้รับ damage ผมก็เลยหันไปทางอื่นเพื่อที่จะฆ่าคนอื่นแทน สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ เอฟเฟกต์สวยและเท่ดี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย